สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็เราก็จะมาจัด tier list Spy Family เกี่ยวกับตอนทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็คือเหมือน mission นั่นแหละ เป็นภารกิจทั้งหมดของปีที่แล้ว ซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกัน สิบเก้า ครับ ประมาณ สิบเก้า ตอนหรือว่า สิบเก้า ภารกิจในปีหนึ่ง ถือว่าเหมือนจะน้อยแต่ก็ไม่น้อย เพราะว่าบางตอนอย่างเงี้ยมันมี สอง part นะครับ แล้วก็ถือว่าโอเคอยู่ มันไม่ได้น้อยขนาดนั้น แต่อาจจะไม่ได้มารายสัปดาห์อะไรมาก ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ผมก็จะมา อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า tier list ก็เนี่ยครับ บ้านๆเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ตอนแรกของปีนะ เป็นตอน ร้อยเก้า ตอนที่ ร้อยเก้า เนี่ยก็เกี่ยวกับลอยกับเมลินดาเดสมอนด์นั่นเองที่นางมาปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัว เกี่ยวกับที่นางแบบว่านอนไม่หลับหรือว่าอะไรยังไง แต่จริงๆแล้วนางก็มาปรึกษาเกี่ยวกับสามีของนางอย่างโดโนแวนเดสมอนด์นะครับ ก็ถือว่าเป็นตอนที่คุยกันระหว่างลอยกับเมลินดานะ แล้วก็โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็จุด peak เนี่ยก็คือเมลินดาเนี่ยพูดถึงสามีของเธอว่าสามีของเธอเนี่ยเป็นเอเลี่ยนนะครับ ถือว่า peak ใช้ได้เลยนะ ตอนอ่านถือว่า อืม ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ซึ่งแล้วก็เป็นตอนที่ทำให้ภารกิจของลอยเนี่ยเข้าใกล้มากขึ้นอีกนิดนึง ถือว่าได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวตระกูลนี้อีก ก็ให้ A แล้วกัน ถือว่ามีจุด peak อยู่แต่ก็ไม่ได้เวอร์อะไรมากนะครับ ตอนต่อไปครับ ตอนที่ร้อยสิบหรือภารกิจที่ร้อยสิบ เอาจริงมันตอนต่อกันนะ ผมก็งงว่าเขาไม่ได้แยก part นะ แบบว่าร้อยเก้า part หนึ่ง part สองอะไรเงี้ย แต่เขาเลือกแยกตอนอย่างนี้เลย ก็เหมือนเดิมก็คุยกันเหมือนเดิมครับว่าเมลินดาก็บอกว่าโดโนแวนเนี่ยถูกเอเลี่ยนสวมร่างแล้วก็สามารถอ่านใจคนได้ ก็ลอยเนี่ยก็ยังไม่ถึงกับแบบว่าปัดไปเลยนะว่าไม่ไม่ไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยไม่ ก็พยายามแบบว่ารักษาสนทนานั้นอยู่แบบตามน้ำไปเรื่อยๆก่อน ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีฟิโอน่าโผล่มาช่วยแฝงเก็บข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ติดตามของเมลินดาด้วยนะ แล้วก็ตอนสุดท้ายอาเนียก็ตกใจสุดขีดเลย เพราะว่ารู้ว่าศัตรูหมายเลขหนึ่งหรือว่าบอส บอสใหญ่เนี่ย อาจมีพลังเหมือนกับตัวเองนะครับ พลังอ่านใจคนอะไรเงี้ย ก็ใช้ได้นะ A ไปแล้วกัน แต่อย่างที่บอกเนี่ย Spy Family มันไม่ใช่เรื่องที่มัน peak จีอะไรนะครับ คือถ้าเป็น One Piece หรือว่าเรื่องอื่นอะไรเงี้ย มันก็คงแบบเอ็ดเยอะอะ แต่ Spy Family ก็อย่างที่บอกมัน มันเป็นการ์ตูนแบบว่าชิวๆอะครับ ชิวๆไปเรื่อยๆ มันไม่ได้พีคจ๋าแต่มันก็อ่านเพลินๆอะไรเงี้ย มันไม่ใช่แบบอย่างนั้นอะ ตอนต่อไปนะครับ ร้อยสิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้เป็นตอนสั้นๆนะ เป็นตอนเกี่ยวกับอาเนีย ฝันถึงแม่ของเธอหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เลี้ยงดูเธอมาตอนเด็ก ถือว่าใช้ได้เลยนะ แต่ว่ามันก็สั้นค่อนข้างสั้นอยู่ แล้วก็มียอโผล่มานิดๆแบบว่าเป็นยอที่รู้ใจลูก โดยไม่ต้องอ่านใจก็คือเพิ่มความสัมพันธ์อะไรเข้าไปใหญ่นะ ก็เป็นตอนแบบอบอุ่นตอนนึงอะ ให้ B แล้วกันมันมันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะ B บวกก็ได้ B บวกก็ได้ มันไม่ไม่น่าไม่น่ามี C อยู่แล้วนะ เฮ้ยไม่น่ามี D อยู่แล้วนะ ตอนต่อไปนะตอนร้อยสิบสองตอนนี้มีสอง part นะ ตอนนี้ผมชอบนะคือเป็นตอนเปิดเทอมอะไรอย่างงี้แบบ ได้เห็นเพื่อนใหม่ในโรงเรียนอีเดน แล้วก็ได้เห็นแบบตัวละครอื่นๆแบบเยอะแยะที่ไม่ใช่ตัวหลักอย่างดาเมียนหรือว่าเบกกี้อะไรเงี้ยได้เห็นเพิ่มเติมแต่สองคนนั้นก็มานะแต่อันนี้คือ ได้เห็นหลากหลายแล้วก็เปิดตัวตัวละครใหม่อย่างเอ็ดดี้หรือว่าเทลทิอุสซึ่งผมว่าก็ดีใช้ได้เลยนะ มันเป็นตอนที่หนุกตอนนี้หนุกอยู่เพราะว่าแบบมันผ่อนคลายอยู่นะครับ แล้วก็ดีไซน์สองตัวละครใหม่ดีแล้วก็เห็นหลายตัวละครดีผมชอบนะอืมโดยรวมผมว่าหนุกนะผมว่าเอ็ดว่ะแล้วก็มันมีสอง part นะครับตอนต่อไปนะครับตอนที่หนึ่งร้อยสิบสามนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ดาเมียนหึงอาเนียแต่ว่าด้วยความที่เป็นซินเดอเรลฝ่ายชายก็เลย ไม่ยอมรับตามสไตล์นะแล้วก็มีเพื่อนๆของเขาเนี่ยอย่างยูอินกับเอมิลเนี่ยก็ช่วยพยายามช่วยให้หาคำตอบให้ดาเมียนนะว่าความรู้สึกของดาเมียนเนี่ยมัน รู้สึกอะไรกันแน่ก็ไปขอคำแนะนำจากครูอะไรต่างๆนานาแล้วก็มีฝันด้วยนะว่ามันเหมือนเป็นปีศาจที่อยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกมันซึ้งสุดขีดก็เลย อาจจะดูเว่อร์ๆหน่อยนะแต่เอาตรงๆผมเฉยๆว่ะ <laughs> ตอนนี้มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะมัน ว่ากันตามตรงมันนั่นแหละครับสำหรับผมนะผมเฉยๆครับตอนนี้ตอนต่อไปครับตอนที่หนึ่งร้อยสิบสี่ตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับยูรินะเป็นตอนที่ยูริออกไปเที่ยวกับยอนั่นเองก็เป็นตอนน่ารักน่ารักขำๆกันไปแต่เหมือนก็มีความเติบโตอยู่นะสำหรับยูริแกก็ไม่ได้แบบสุดโต่งอะไรขนาดนั้นแล้วนางก็มีความเปิดใจขึ้นนิดนึงละมั้งเพราะยอก็ได้บอกว่าเธอมีความสุขกับชีวิตตอนนี้แล้วก็ไม่เหงาด้วยนะเพราะว่ามีคนรอบข้างที่รักแล้วยูริก็เจ็บปวดแหละแต่ว่าเข้าใจนะแล้วก็มีการเติบโตขึ้นถือว่าใช้ได้ว่ะ A ไปแล้วกัน ตอนต่อไปนะครับตอนที่หนึ่งร้อยสิบห้าตอนนี้เป็นตอนเปิดภาคที่ผมชอบมากๆก็คือภาคการไล่ล่าเกี่ยวกับสมาชิกในการ์เด้นนั่นเองนะเป็นภาคนี้ผมชอบมากมันมันสนุกจริงภาคนี้ก็เป็นตอนที่เกี่ยวกับ เอส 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 เนี่ยมอบหมายให้การ์เด้นสืบคดีพรานลักลอบล่ากวางในเขตชายแดนก็คือเป็นฝ่ายของการ์เด้นแล้วที่ได้เวลาทำภารกิจนี้นะครับแล้วก็ Shopkeeper เนี่ยก็ส่งยอ แมทธิวแล้วก็เฮมล็อกไปออกภารกิจเสี่ยงตายครั้งนี้ เป็นตอนที่เท่แล้วก็น่าสนใจจริงๆ ก็เป็นตอนแบบภาคของยอเลยนะ แล้วก็ได้เห็น สามสมาชิกใหม่ของการ์เด้นก็คือเฮมล็อกนะครับ เป็นนักฆ่าชายที่โคตรเก่งนะครับ แต่ก็มีความเย้ยหยันแบบยอนิดนึง แล้วก็กิมปี้นักฆ่าสาวนะครับ เป็นนักฆ่าสาวที่ดูใจเย็นแล้วก็ ดูมองยากว่านางเพศอะไรกันแน่ แต่สุดท้ายนางเป็นผู้หญิงนะครับ คือน่าสนใจจริง คือแต่ละตัวมันแบบมันขยายได้อีกเยอะนะ อย่างกิมปี้ก็ยังไม่ได้โชว์อะไรเลยนะ เอาจริงๆ แล้วก็มีถูกกล่าวถึงทิสเทิลนะครับ เป็นการกล่าวถึงนะ ยังไม่ได้ปรากฏตัว เป็นการปูทาง สู่ภาคใหม่แล้วก็หนุก เป็นภาคที่ลายเส้นดีด้วยแบบอาจารย์ได้ปล่อยของอีกครั้งอะ่ะ เพราะฉากแอคชั่นมันตั้งแต่ตอนต้นปียังไม่ได้มีมากนะ ก็มาอยู่ในภาคนี้ ตอนที่ต่อไปนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบหกนะครับ อ่ะก็แน่นอนต่อจากภารกิจไล่ล่า ก็จะได้เห็นชีวิตภายในองค์กรของการ์เด้นมากขึ้นนะครับ ทั้งความสัมพันธ์เกี่ยวกับสมาชิกระหว่างสมาชิกอะไรเอ่ย แล้วก็แสดงให้เห็นความแตกต่างกับยอกับเฮมล็อกเนี่ย คือยอเนี่ยก็เป็นนักฆ่าที่มีจิตใจอ่อนโยนแหละ แต่หน้าที่ก็คือหน้าที่ส่วนเฮมล็อกก็ เป็นนักฆ่าที่แท้ทรูเลย แล้วก็เห็นว่าแมทธิวเนี่ยมี ความเป็นมนุษย์ คืองานก็งานแหละ งานก็ส่วนงานแต่ เรื่องครอบครัวก็ส่วนครอบครัวนางก็เป็นคนรักครอบครัวรักแฟนตัวเองเหมือน แล้วก็เริ่มมีการทำภารกิจ กำจัดนายพรานกันไปแล้วตอนนี้จานวาดได้ดีมากเหมือนจานวาดแนวแบบไล่ล่าทำภารกิจอะไรได้แบบดีมากอะ่ะ เออลายเส้นอะไรดีจริง แล้วก็ปิดท้ายด้วยการปูทางสู่การต่อสู้ระหว่างยอกับเฮมล็อกนะครับ ผมว่าก็หนุกอีกอะผมอาจจะดูอวยภาคนี้แต่ก็นั่นแหละ ผมชอบแล้วกัน ต่อไปนะครับตอนที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ ก็ต่อเนื่องไปจากตอนที่แล้วเลยนะ ก็คือเฮมล็อกเนี่ยท้าสู้ยอเพื่อพิสูจน์ว่า คนที่มีความผูกพันความรักอะไรไม่มีทางเป็นนักฆ่าที่แท้จริง ก็คือไม่อยากให้ ยอเนี่ยไปมีครอบครัวหรือไปมีอะไรที่มันมีความผูกพันอยากให้แบบเป็นนักฆ่าเพียวๆอะไรเงี้ย ซึ่งยอก็ต้องพิสูจน์ด้วยพลังที่เกิดจากความรักที่อยากปกป้องใครสักคนหรือว่าอยากปกป้องครอบครัวนะครับ ซึ่งก็จบลงด้วยชัยชนะของยอนั่นเอง แล้วก็เป็นการพิสูจน์ว่าความอบอุ่นนะก็เป็นพลังได้นะเว้ย ตอนนี้หนุกนะจานวาดดีนะผมว่า จานวาดฉากแอคชั่นโหดอยู่ แล้วก็หนุกอ่ะ เออเอาง่ายๆเป็นภาคที่หนุกเลย จากนั้นนะครับตอนที่หนึ่งร้อยสิบแปดก็เป็นการเริ่มภารกิจนะเมื่อกี้ล่อกันเองอ่ะ ตอนนี้เป็น ตอนทำภารกิจละ ก็มีการลอบฆ่ากันจริงๆด้วยนั่นแหละ ถือว่าหนุกอีก มันมันหนุกอ่ะ ถือว่าเป็นตอนที่หนุก แต่ก็ ต่อจากเมื่อกี้ก็คือเป็นการทำภารกิจนะครับ สำหรับร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบเจ็ดนะผมไม่นี่ก็เอ้าผมผมผิดนะว่ะ แต่นั่นแหละมันประมาณนี้ ผมว่าหนุก ผมว่าเอ็ดได้ทั้งคู่นะครับ ต่อต่อไป หนึ่งร้อยสิบเก้า นะ ตอนนี้ก็เฮมล็อกเนี่ยกลับไปที่การ์เด้นนะ เพื่อรายงานภารกิจ แล้วก็ฝากยาสมานแผลให้ยอ แล้วก็เป็นตอนที่ยอกับลอยเนี่ยออกเดทกันอีกครั้งนะ ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็เป็นตอนที่ยอเนี่ยเริ่มอยากรู้ความจริง ความรู้สึกจริงๆของลอยว่าแต่งงานกับเธอเพราะอะไร แต่ด้วยความที่ทั้งคู่ก็ต่างแบบยังไม่เข้าใจกันและกันในเรื่องตอนนั้นนะ ก็เลยแบบยังไม่ได้ชัดเจนเลยมาก แล้วก็ระหว่างเดทเนี่ยก็มีอะไรที่แบบงงๆนิดนึงคือเพื่อนของยอก็ ดันไปเห็นฉากที่ยอไปเอา ยาแก้พิษ ยาสมานแผลมาให้นะครับ ก็นึกว่า เขานอกใจ นึกว่ายอนอกใจจริงๆแล้วไม่ใช่ แต่ว่าเป็นอีกตอนนึงที่ผมว่าก็หนุกอีกอะ เออ ตอนต่อไปนะตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบครับ ตอนนี้ผมว่าก็หนุกนะ เป็นตอนที่ เฮมล็อกเนี่ยสุดท้ายต้องเข้ามาทำงานเดียวกับยอ เพราะว่าเฮมล็อกเนี่ยต้องเรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ความสัมพันธ์อะไรต่างๆ เพื่อเขาจะแข็งแกร่งได้เหมือนยอนะครับ ถือว่าถือว่าหนุกดีนะ แล้วก็จุดพีคของตอนนี้ก็อย่างที่บอกยอเนี่ยยอมรับกับอาเนียว่า เธอเนี่ยอาจจะเริ่มชอบลอยหรือว่าเริ่มรักลอยขึ้นมาแล้ว แล้วก็บอกให้เป็นความลับเป็นอีกตอนหนึ่งที่ ถือว่าพีคเลยพีคเลย แล้วก็นั่นแหละรู้ๆกันเลยอะตอนเนี้ย ได้เรื่องเลย ตอนต่อไปนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตอนนี้เนี่ยก็เป็นตอนของมิลินดากับยออีกครั้งนะครับ ลอยเนี่ยตรวจเคสของมิลินดาแล้วก็เริ่มสงสัยเกี่ยวกับการเชื่อมโยงของโดโนแวนกับอดีตนายกจิกมันออเซนนะครับ แล้วก็ยอเนี่ยก็ถูกมิลินดาชวนไปกลุ่มอารมณ์ประมาณแบบว่าโหราศาสตร์สุดเพี้ยนหรือเปล่า แต่ว่านั่นแหละอะไรแปลกๆแบบเป็นลัทธิแปลกๆนั่นแหละครับ แล้วก็มีการปรึกษาของยอเกี่ยวกับเรื่องลอยนะครับ ปรึกษากับมิรินดาอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนจบเนี่ยก็ถือว่าพีคใช้ได้เลยเป็นลอยเนี่ย พบเบาะแสใหม่ที่อาจจะเปิดโปงความลับของตระกูลเดสมอนด์ได้นะครับ ก็เป็นตอนที่เกี่ยวกับจิกมันออเซน แล้วก็ยอกับมิรินดา แล้วก็ การสืบค้นของลอยหนุกเยอะตอนนี้ให้ เอ แล้วกัน ตอนต่อไปนะครับ ตอนต่อไปก็ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เป็นเกี่ยวกับ จิกมันออเซนเหมือนเดิมนะครับ เป็นลอยเนี่ยพาอาเนียไปเยี่ยมบ้านของแกนะครับ ซึ่งก็เอาตรงๆน่ารักนะ เป็นตอนที่น่ารักคือแบบเด็กเล็กกับกับคนสูงวัยอะไรเงี้ย อาจารย์แกว่าได้ดีนะ มันดูคอมโบกันน่ารักดีอะ ว่ากันตามตรง แต่อาเนียนะครับก็เปิดประเด็นเด็ดเลยก็คือถามคุณตาจิกมันเนี่ยว่าคุณตาเคยทำงานกับองค์กรชั่วร้ายไหม ซึ่งคุณตาเนี่ยก็แบบอึ้งเลยนะ แต่ว่าแกก็ บอกนะครับว่าไม่เคยหรือว่าโนอ่ะ ก็ถือว่าเป็นการยิงคำถามที่เด็ดขาดมาก และเหมือนจิกมันเนี่ยจะเริ่มจำเรื่องบางอย่างได้เกี่ยวกับ โปรเจกต์ที่เชื่อมโยงไปกับโดโนแวนเดสมอนด์นะครับ และที่พีคไปกว่านั้นเลยเนี่ยคือตอนจบนะครับ เป็นตอนที่บาบาร่าเนี่ยไปถามว่า ถามตาจิกมันว่าวันนี้เป็นวันดิ่งหรือก็จังหวะนั้นจิกมันก็เหมือนเขียนทุกอย่างที่นึกได้ออกนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็เขียนไว้บนบันทึกว่าอาเนียเนี่ยคือตัวทดลองหมายเลขเจ็ดคือพีคจัดผมว่าน่าเป็นตอนที่พีคสุดในปีนี้เลยก็ว่าได้นะส่วนตัวเออต้อง S ว่ะคือพีคจริงแบบนั่นแหละครับมาแนวเอเลี่ยนเลยนะตอนนี้ตอนต่อไปนะตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามเป็น กลับสู่ภาคของโรงเรียนละเป็นภาคที่เหมือนผจญภัยแบบผีสิงอ่ะผจญภัยในบ้านผีสิงแต่จริงๆแล้วพวกเด็กๆเนี่ยก็ไปผจญภัยในอาคารเก่านะครับเป็นแบบว่าบ้านผีสิงเป็นตอนแบบเกี่ยวเกี่ยวกับแนวบ้านผีสิงอ่ะแล้วก็ปิดท้ายด้วยกล่าวว่าอาจารย์เฮนรี่เฮนเดอร์สันเนี่ยอาจจะถูกโดนไล่ออกนะเป็นตอนเปิดภาคใหม่แล้วก็ผจญภัยผีสิงมันมีสองตอนนะเป็นตอนนี้มีสอง part ซึ่งเอาตรงๆว่าตามตรงผมเฉยๆนะมันไม่รู้ดิมันก็มันธรรมดาอะว่ากันตามตรงไม่รู้สึกว่าอ่านแล้วสนุกเท่าไหร่นะครับสำหรับบ้านผีสิงอะตอนต่อไปนะครับตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับก็เป็นเปิดภาคใหม่โดยสมบูรณ์เป็นภาคการอื้อฉาวของโรงเรียนอีเดนก็ อาจารย์เฮนรี่ก็โดนใส่ร้ายนะครับตอนนี้ ว่ารับสินบนอะไรอย่างนี้ก็เลยทำให้แกเนี่ยต้องลาออกแต่จริงๆแล้วแกก็ไม่ได้ทำอะไรนั่นแหละแล้วก็เป็นตอนที่อาเนียกับเพื่อนๆเนี่ยต้องปกป้องอาจารย์ที่พวกเขารักนะจากนั้นเนี่ยอาเนียก็ จับอาจารย์คนหนึ่งได้ด้วยพลังอ่านใจนะว่าคนนี้แหละเป็น ผู้อยู่เบื้องหลังเป็นคนร้ายอะไรเงี้ยก็เลยยิ่งรู้เข้าไปใหญ่ว่าเออจริงๆแล้วไม่ใช่อาจารย์ก็เป็นเปิดภาคการช่วยอาจารย์นะครับก็ ก็ใช้ได้อยู่ B บวกแล้วกันแต่ก็ไม่ได้ดุมากนะอ่ะต่อไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับตอนนี้ครับอาเนียตั้งใจที่จะช่วยครูเฮนรี่นั่นแหละแล้วก็ไปกับกลุ่มเพื่อนๆซึ่งก็ไปลุยกันที่อาคารเก่าที่เคยไปล่าท้าผีตอนนั้นอ่ะซึ่งก็เป็นตอนที่ผมว่าหนุกนะแบบเจอคู่ต่อสู้เรียงคนอะไรอย่างงี้ไม่ว่าจะเป็นครูพละลักบี้หรือว่าแชมป์หมากรุกหรือว่าอาจารย์เคมีอะไรเงี้ยคือ ถือว่าดีนะเฟี้ยวเลยอ่ะเป็นตอนที่มีความแฟนตาซีด้วยผมให้ S นะมันเออแล้วแต่ละคนคือได้บทชัดเจนด้วย แต่ละคนแบบมีการเข้าคู่การเข้าอะไรคือ ผมว่าหนุกครับตอนนี้ แล้วก็ในอนิเมะเนี่ยอาจต้องขยายเพิ่มมาว่าในมังงะมัน สู้ค่อนข้างสั้นนะ ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ ก็เป็นสืบมาจากตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านั่นเองก็คืออาเนียแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็เปิดโปงความจริงได้สำเร็จนะครับแล้วก็จัดการคนร้ายได้สำเร็จแล้วก็มีตอนที่อาจารย์ดอนน่าซูลากมาช่วยด้วยก็ถือว่าสนุกอยู่ตอนนี้ก็ต่อจากหนึ่งร้อยยี่สิบห้านั่นแหละตอนต่อไปหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะเป็นควันหลงเกี่ยวกับจบภาคนี้นั่นเองก็คือ เป็นตอนที่เด็กๆเนี่ยได้รับรางวัลสเตล่านะครับ แล้วก็อาจารย์วาดได้โคตรดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีความสุขนะตอนนี้เอาตรงๆเป็นตอนที่ผมว่ามีความสุขว่ะเอสเลยแล้วก็มีมุมตลกเนี่ยนะแบบมุมของจอร์จอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นปิดภาคที่ค่อนข้างสวยงามเลยแบบเด็กๆคือได้ รางวงรางวัลอะไรแล้วก็ค่อนข้างจะสนุกนะ ก็ประมาณนี้สำหรับ tier list นะครับ ผมอาจจะจัดไม่โดนใจใครก็ต้องขออภัยด้วยนะ มันก็มีประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาทำคลิปอะไรก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็ได้ประมาณนี้ก่อนสำหรับนี้ก็เหมือนเดิมนะ ถ้ามีอะไรติชมอยากให้ผมปรับปรุงตรงไหนแนะนำอะไรกันได้เลยคอมเมนต์เลย และถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นอะไรที่ดีโคตรๆเลยแล้วก็วันนี้ สำหรับผมไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนสำหรับนี้ผมขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็สุขภาพที่แข็งแรง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ